เกาหลีชูฮกเปิดตัวลูกรักคนใหม่โมเม ธนัชชา พร้อมเผยสถิติสุดโหดของสามสาวไทย ล่าสุดโค้ช IBK ชมพรพรรณออกสื่ออีกแล้ว ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาทันที กับการเป็นขวัญใจชาวเกาหลีใต้คนใหม่ อย่างโมเม ธนัชชาสุขสดนะครับ ที่ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยดูจะชื่นชอบเธอมากครับ พร้อมทั้งเปิดสถิติสามสาวไทยสุดโหด และล่าสุดเอาอีกแล้วครับ กับโค้ชทีม IBK ออกมาชมพรพรรณอีกแล้ว ซึ่งโค้ชจะพูดถึงพรพรรณว่าอย่างไร และเรื่องที่แฟนๆเกาหลีต่างชื่นชมโมเมคือเรื่องอะไร และสถิติสามสาวในลีกเกาหลีจะมีอะไรบ้างมาฟังกันได้เลยครับ เริ่มที่สาวโมเม ธนัชชาก่อนนะครับ จากข้อหนึ่งที่ดูจะมัดใจชาวเกาหลีได้นะครับ นั่นก็คือรอยยิ้มของเธอ ความสนุกสนานตลอดเวลา การเล่นที่ตั้งใจจริงจังในสนามนะครับ ดูเป็นภาพลักษณ์ที่น่ารักน่าสนใจครับ มันทำให้ล่าสุดนะครับสโมสรไฮพาสได้เซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการเปิดคลิป vlog นะครับที่ตัวของโมเม ธนัชชาเนี่ยเดินทางไปเปิดบัญชีธนาคารที่เกาหลีนั่นเองครับใน YouTube ของสโมสรนะครับ โดยส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยถูกมองว่าอยู่เป็น แล้วก็เป็นขวัญใจคนใหม่เลย ก็คือประเด็นที่น้องโมเมนะครับได้เปิดเผยนะครับว่าเธอเนี่ยชื่นชอบนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของเกาหลีใต้นะครับอย่างซอนเฮืองมินนั่นเอง จากคลิปดังกล่าวนะครับมีชาวเน็ตและแฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีคอมเมนต์เยอะมากครับและส่วนใหญ่ชื่นชมความน่ารักของเธอ ชื่นชมในความสามารถของธนัชชาด้วยนะครับมาครับยกตัวอย่างสัก2-3คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับที่แปลได้ว่าธนัชชาน่ารักและน่ารักมากขออยู่ที่ไฮพาร์ทนานๆนะ อีกคอมเมนต์นะครับที่ได้กล่าวว่าเราขอส่งเสียงปรบมือและให้การสนับสนุนอย่างจริงใจ กับจิตวิญญาณการต่อสู้และความหลงใหลของเธอ ขอให้สนุกนะธนัชชา จากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับเรียกได้ว่าเรตติ้งดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเจ้าโมเมและที่สำคัญนะครับตัวของโมเมถือเป็นนักกีฬาที่มุ่งมั่น และพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเกมที่ลงแข่งขันนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเธอเลยก็ว่าได้ครับมาที่ผลงานของสามสาวไทยในวอลเลย์บอลลีกเกาหลีที่ติดท็อป 20 สถิติยอดเยี่ยมกันครับเริ่มที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับเป็นธนัชชาสุขสดอันดับที่ 14 ครับทำได้ทั้งหมด 70 คะแนนแบ่งเป็นตบ 67 บล็อก 2 และเสิร์ฟเอส 1 คะแนนนะครับวิภาวีสีทองอันดับที่ 17 ครับทำได้ทั้งหมด 56 คะแนน แบ่งเป็นตบ 49 ครับบล็อก 4 และเสิร์ฟเอส 3 คะแนนทำแต้มจากเกมรุกสูงสุดเป็นธนัชชาสุขสดครับอันดับที่ 12 ทำได้ 67 คะแนน วิภาวีสีทองอันดับที่ 15 ทำได้ 49 คะแนน บล็อกยอดเยี่ยมเป็นของพรพันธ์นะครับอันดับที่ 13 ครับมีค่าเฉลี่ยต่อเซต 0.33 รับตบยอดเยี่ยมเป็นธนัชชาสุขสดครับอันดับที่ 9 มีประสิทธิภาพการรับอยู่ที่ 3.77 ครับวิภาวีสีทองอันดับที่ 20 ครับมีประสิทธิภาพการรับอยู่ที่ 2.76 ครับรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมเป็นธนัชชาสุขสดครับอันดับที่ 1 มีประสิทธิภาพการรับที่ 34.3 ครับวิภาวีสีทองอันดับ 17 ครับมีเปอร์เซ็นต์การรับ 12.88 ครับเซตยอดเยี่ยมเป็นของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับอันดับที่ 5 มีค่าเฉลี่ยต่อเซต 9.04 ครับบอกได้เลยนะครับว่า3สาวไทยแต่ละคนของเรานะครับโชว์ฟอร์มเทพทำสถิติไล่เลี่ยกันมาเรื่อยๆเลยและกำลังเป็นที่เนื้อหอมกันทุกคนเลยนะครับสำหรับ3สาวไทยเราครับมาที่ด้านโค้ชคิมโฮซุนนะครับโค้ชทีม IBK ได้ออกมากล่าวชมถึงพรพรรณอีกแล้วนะครับโดยล่าสุดเจ้าตัวกล่าวถึงพรพรรณนะครับว่าพรพรรณเนี่ยปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้นแต่ว่าการเซตเตอร์ของเธอเนี่ยยังเปล่งประกายได้ไม่สุดเพราะว่านักกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยต้องเร่งฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาเพื่อที่จะตามพรพรรณให้ทันนั่นเองครับอันนี้นะครับหากว่ามีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ